ตำนานญี่ปุ่นหลอน รอยเย็บบนร่างตนเอง จิบุอินะโนะโนโรอิ ในหมู่บ้านอุราเบะลึกเข้าไปในป่าทางตอนเหนือของจังหวัดยามางาตะมีความเชื่อที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยถึงตรงๆว่าถ้าหากผู้ใด เย็บร่างกายของตนเอง ด้วยเข็มและด้ายที่มีต้นกำเนิดจากศาลเจ้าร้างจะสามารถปิดผนึกความเจ็บปวด ไม่ให้หลุดลอดออกมาสู่ภายนอกได้ ไม่ใช่ความเจ็บทางกายแต่คือความเจ็บปวดทางวิญญาณเรื่องเล่า รอยเย็บที่ไม่มีวันหายเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อโทโมเอะ อายุเพียง สิบหก ปีเป็นบุตรของหญิงทรงเจ้ารุ่นสุดท้ายในหมู่บ้านเธอมักได้ยินเสียง กระซิบยามค่ำคืนจากศาลเจ้าร้างหลังเขาแห่งหนึ่ง ซึ่งชาวบ้านต่างหลีกเลี่ยงมีเพียงโทโมเอะที่ยังแอบไปทุกวันและนั่งฟังเสียงนั้น ซึ่งคล้ายเสียงแม่ของเธอที่เสียชีวิตไปแล้วคืนหนึ่งเธอกลับมาจากศาลเจ้าพร้อม ด้ายสีดำสนิทม้วนหนึ่งและเข็มด้ายโบราณสนิมเขรอะเธอเอาเข้าห้องนอนปิดประตูแล้ว เริ่มทำสิ่งที่ไม่มีใครเข้าใจ เย็บบริเวณหัวใจของตัวเองผ่านผิวหนังด้วยด้ายเส้นนั้นทุกคืน เธอเย็บเพิ่มทีละเส้นทีละแนว บนแขนขาลำคอข้างกรามจนกระทั่งใบหน้า ไม่มีเลือดไหลออกเลยแม้แต่นิดเดียว แต่เธอก็เริ่มผอมซีดอย่างผัก ดิดปกติราวกับบางอย่างถูกดูดกลืนไปจากภายในคำสาปแห่งการเย็บ ตำนานเล่าว่าผู้ที่เย็บตนเองด้วยด้ายต้องห้ามจากศาลเจ้าอุราเบะจะสามารถผนึกวิญญาณตนเองไว้กับร่างจนไม่มีทางตาย แต่จะต้องแบกรับคอความเจ็บปวดทั้งหมดของวิญญาณเร่ร่อนในป่าแทนไปเรื่อยๆตลอดกาลโทโมเอะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่คนและไม่ใช่วิญญาณเธอแฝงกายอยู่ในหมู่บ้านราวกับไม่มีตัวตน จนวันหนึ่งเด็กชายคนหนึ่งพบกับหญิงสาวสวมผ้าคลุมหน้าเต็มไปด้วยรอยเย็บสีดำตามตัว และถามว่าเธอเป็นใครหญิงสาวเงยหน้าขึ้นเผยให้เห็น รอยเย็บเต็มใบหน้า ดวงตาสีดำสนิทไม่มีแววมนุษย์ และเอ่ยเสียงแหบพร่าถ้าหนูยังมีความทุกข์เอามาให้พี่สิพี่จะเย็บมันไว้แทนให้เอง หลังจากวันนั้นเด็กชายคนนั้นก็หายตัวไปและมีข่าวลือว่ามีคนพบเด็กบางคนในหมู่บ้านที่จู่ๆก็มี รอยเย็บสีดำปรากฏขึ้นตามร่างโดยไม่มีใครรู้ว่ามันมาจากไหนหมายเหตุ ศาลเจ้าอุราเบะถูกเผาทิ้งในช่วงปีชวะตอนต้นเพราชาวบ้านกลัวจะมีคนทำพิธีนั้นซ้ำอีกมีรายงานลึกลับว่าในห้องเรียนร้าง หลังโรงเรียนประถมมีชุดนักเรียนแขวนอยู่บนรัก วาวอเหล็กพร้อมรอยเย็บสีดำทั่วทั้งตัวแค่กดหลายครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟัง โดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษ ที่เข้าใจแก่นแท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น